ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ควิก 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 ไปดูกันเลยจ้า คุณนิกร
ว่าไง
รายการใหม่ของเจ๊ ควิก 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 ควิก
เอากุ๊กเป็นไง สบายดีไหม
พร้อมนะ
สบายดีพี่
ไม่ใช่สิคุยกับกูสิ
<laughs>
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ พร้อมนะ
พร้อมมากครับ
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
พูดถึงคำนี้นึกถึงนักเตะคนไหนนะ
ได้เลยครับ
อังกฤษ
เทรนต์
อิตาลี
เดลเปียโร
ฝรั่งเศส
เอ็มบัปเป้
โซมาเลีย
โจรสลัดอะไรล่ะ มีด้วยเหรอ
บราซิล
ฟิมิโน่นึกถึงฟิมิโน่
อาร์เจนตินา
เมสซี่
โปรตุเกส
โรนัลโด
สเปน
มิโตมะ มิโตมะ มิโตมะ
เนปาล
นาธาน อะไรล่ะ มีเดี๋ยวก็โซมาเลีย เดี๋ยวก็เนปาล
เกาหลีใต้
นะซอน
สเปน
มิโตมะ อาจจะดูกวนตีนแต่ไม่นึกถึงคนแล้วลาอูกอนซาเลส
ย้อนกลับมา โอเค ญี่ปุ่น
มิโตมะ
อินเดีย
ยักษ์นะอะไรไม่มี
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์เขา
เดี๋ยวเขาอ๋อ
ยิ้ม
และทีมชาติไทย
ทีมชาติไทย นึกถึงโกอุ้มคนแรกอะเด้งขึ้นมา
อ่าโกอุ้มธีรศิลป์แดงดานะ
ใช่ธีรศิลป์นั่นพี่มุ้ย
เอ้ย
พี่มุ้ยนี่ทำข้าวต้มด้วยข้าวต้มมุ้ยไปอุดหนุนกันได้
เอ้ยเดี๋ยวก็ต้มกุ้ย โอเค ขอบคุณคุณนิกรจ้ะ
ขอบคุณมากครับ thank you กุ๊ก
เจอกันพี่
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บปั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 ๊บ กล้องมีสั่นด้วย
อันนี้ไอโฟนเก่ามันมันมันไม่ไม่กันสั่นพร้อมนะ
พร้อม
เออ มึงมึงถ่ายเฉยๆได้ไหมเนี่ย สนจังเลยเนี่ย
โอ้ยตากล้องดื้อจังวะ
เออ ชาติอังกฤษ
แฮร์รี่เคน
อิตาลี
อิซากี้
ศรีลังกา
พ่อผมเอง
ฝรั่งเศส
ซีดาน
บราซิล
โรนัลโดอาร์ไน
อาร์เจนตินา
เลีโอเนลเมสซี่
ตูนิเซีย
แม่ผมเอง
เฮ้ยเม็ดบี้ไง
โซมาเลีย
เม็ดบี้
เมสซี่อ๋ออานิบาลเมสซี่
เออ เออ โซมาเลีย
โจรสลัดเหมือนเขา
โปรตุเกส
บูโน่
สเปน
ราอูกอนซาเลส
เกาหลีใต้
ปาร์คจีซง
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นก็ต้องหาย
กูไม่ได้ถามคำขอบคุณเขา
อ๋อ ผมนึกถึงคูโบะ
อ่า อินเดีย
อินเดียก็ยักษ์นะมุกเดิมนี่
เออ
ดีนะเขาถามกูก่อน เออ
ฮอลแลนด์
รุดฟานิสลอย
ทีมชาติไทย
พี่ตะวันสีปาน
อ่า
ทศตะวันแล้วเป็นพี่ทศตะวัน
อ่า และใครที่ขายขนมที่อร่อยที่สุดในโลก
กุ๊ก กอบกอบฝากด้วยสามถุงสามถุงห้าสิบไอ้เหี้ยเท่าไหร่วะ สามถุงร้อยครับฝากด้วยเด้อ
โอเค ขอบคุณมากอาจารย์
อ่ะกูเสยดูดิมึงจะตามกูมาไงเนี่ย
กุ๊กกอบกอบฝากด้วย
แล้วตอนนี้เราอยู่กับ
เจมี่พิซซ่าเด
ตัวตึงยูไนเต็ดนั่นเองรายการของเราควิกควิกควิกพร้อมนะ
พร้อมครับ
รวดเร็วนะ
รวดเร็วครับ
อย่าให้เสียชื่อ
อย่าให้เสียชื่อครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ปานามา เร็วเร็วเร็ว
เชียปานามา
เร็วเร็วเอาช้าแล้วมาริเทเนียเร็วกว่านี้
โอ้โหลิทัวเนีย
เร็ว
เยเค
เร็วกว่านี้คอสตาริกาเร็วเร็วกว่านี้
คอสตาริกาเอา
เร็วกว่าลาวันดา
เราโอ้ย
เร็ว
เจ้าชายทิชัลล่า
เอออินเดียเร็วเร็วกว่านี้
อินเดีย โอ้โหพับ
เร็วกว่านี้
โอ้เจ้าชายสิทธัตถะ
บูฐานเร็วกว่านี้เร็ว
ภูฐาน
เนปาลเร็ว
เนปาลโอ้โหนาธาน
เร็ว โอ้โหช้าไปหมดเลยชันบี
โอ้โหประเทศแต่ละประเทศของมึงนะเจ๊
อันนี้ง่ายๆเลยอันนี้ง่ายๆเลยภูฏานเนปาลปานามามาริเทเนียคอสตาริกาเอางี้ง่ายไปเอายากๆอังกฤษ
เอายากๆ แฮร์รี่เคน
อิตาลี
จอร์โจเคียรินี่
ฝรั่งเศส
เอ็มบัปเป้
บราซิล
เนย์มาร์
อาร์เจนตินา
เมสซี่
โปรตุเกส
โรนัลโด
สเปน
กาบี้
เกาหลีใต้
ปาร์คจีซุง
ญี่ปุ่น
นากาตะ
ฮอลแลนด์
ฟันได
และทีมชาติไทย
ธีราทรบุญมาทัน
อ่าเนี่ย
อื ม
เนี่ยยากๆดันได้ไอ้ง่ายๆตอนหัวไม่ได้ได้ไงพวกโซมาเลียเนปาล
เออ นั่นสิ ผมชอบยากๆครับ
โอ้โหเอ้ย
ที่หลังอย่าเอาง่ายๆไปสิ
เออเออแล้วขอบคุณไปด้วยอาจารย์บี้ปีศาจแด
เออ ขอบคุณครับ
ง และตอนนี้เราอยู่กับเจ้าชายเลือดผสม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมผมเลเซอร์เบนครับ
อ่า เหมือนเดิมควิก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 พร้อมนะ
อ่า ครับผม
อังกฤษ
อังกฤษเบคแฮม
อิตาลี
อิตาลีเจียนฟรังโกโซล่า
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเชียรี่อองลี
บราซิล
บราซิลโรเบโตคาร์ลอส
อาร์เจนตินา
บาติสตูดา
โปรตุเกส
โปรตุเกสคริสเตียโนโรนัลโด
สเปน
สเปนหรือเอ้ยไม่ใช่สิเฟอร์นันโดเอโร
อ่าภูฏาน
ภูฐานอ่าอ่าภูภูภูฐาน
เร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ ศรีลังกาเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วเร็วเนปาลเร็วกว่านี้
กา
อ่ายอม เกาหลีใต้
จอห์นอันชูวา
และทีมชาติไทย
ทีมชาติไทยรีสอร์ทเทพวิโนไทย
เย้ขอบคุณด้วยกับเลเซอร์เบน และตอนนี้เราอยู่กับ
บูมูล ครูบูมูล
ผู้ประมูล
อ่า
ไป act art แล้วไง
อ่า
ช่องเนี่ยคุณอยาก act กันไหมช่องเจ๊ดำเนี่ยคุณน่ะ
อ่าอ่า
คุณจะมีสักคนติดตามเท่าไหร่ใน TikTok คุณพูดไปดิ
หกแสนเจ็ด
สวัสดีครับพี่ฟุ๊ก
ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ๊ถ้าสมมุติมีอะไรอยากอยากให้ผมสอนได้
ไม่
เสมอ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 
ขอบคุณมาก วันนี้รบกวนออกช่องน้องหน่อยนะ
อ่าได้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 ช่องช่องช่องดังไหม
นะนะออก เจ๊ดำ Official ก็มีนิดหน่อยมีเป็นแสนๆนิดหน่อยแต่ว่าไม่สู้พี่ไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ๋อ
รบกวนด้วยรบกวนด้วยชื่อรายการควิกควิกควิก
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่า อย่าเกลียดผมนะ
โซมาเลีย เร็วเร็ว
ใครว่างวะโซมาเลีย
เร็ว เร็วรวันด้าไปเร็ว
ใครวะโซมาเลีย
เร็ว นามิเบียเร็วเร็ว
กลับแล้ว
ยอก
ไม่เอาที่มันแบบ advance หน่อย
อังอังกฤษ
อังกฤษเคน
อิตาลี
อิตาลีอ่านิโคโลบาเรล่าอ่ะ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสปอปเป้
บราซิล
บราซิลต้องโรนัลโด
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินาเมสซี่สิฮะ
โปรตุเกส
โรนัลโดสิฮะ
ทีมชาติไทย
ชนะทิพย์สองกระสิน
ขอบพระคุณด้วยกับผู้บูมู
ขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณครับ
ลฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ครับครับ
สอนด้วยนะ
สอนมีอะไรทักมาถามแล้วก็เดี๋ยวถ้าว่างตอบให้
ได้ได้ขอบคุณมาก ได้ได้ได้
อ่าไม่ว่างอย่าโทรมาติดงานเยอะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากไปครับไปครับขอบคุณครับไป และตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของสนามขอบสนามอารีนานั่นก็คือ
เบลขอบสนามสวัสดีครับ
อุ้ยสุดยอดเลยพร้อมนะ
ครับผม
ตั้งใจนะ
ครับ
ไปภูฐานเร็ว
เดี๋ยวนะ
เร็วเร็ว
กูตะกูนึกถึงหน้าเจ้าชายจิกมีอย่างเดียวเลยไม่รู้จักนักบอล
เร็ว เนปาล เนปาล
มันไม่
เร็วกว่านี้ศรีลังกาศรีลังกาเร็ว
มันเร็วไม่ได้ พี่เจ๊ผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องฟุตบอลมากเท่าไหร่นักผู้ศรีลังกานึกแต่ชื่อพระ
อันนี้คือหยอก
อ๋อ
เอออังกฤษ
นึกว่า อังกฤษเหรอเดวิดเบคแฮม
อิตาลี
อิตาลีผมนึกถึงเดลปีเอโร
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสหน้ามาก็รออยู่มาแค่ซีดานคนเดียว
บราซิล
บราซิลนึกถึงโคโรนัลโดอาเก้า
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินาหูตอนนี้มีแค่เมสซี่คนเดียวเท่านั้น
และโปรตุเกส
โปรตุเกสก็ ซิว
สเปน
สเปนไปราอูลกอนซาเลสครับ
เกาหลีใต้
เกาหลีใต้ตอนนี้ต้องเป็นซองเฮืองมินคนเดียว
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นก็ยังไม่มีใครเด่นกว่า
มิยาบิ
จะบอกว่า
โซล่าอาวิ
มิโตมะตอนนี้มิโตมะ
โอเคฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ตอนนี้ผมให้เป็นเอ็ดการ์ ดาวิด
โอเค
ในมุมของผม
และทีมชาติไทย
ทีมชาติไทยยังไงก็ให้ซิโก้เป็นเสนาเมืองครับ
อ่าขอบคุณมากๆเลยและนี่คือ
ควิกควิก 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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก และตอนนี้เราอยู่กับ
ชาติสับหลอก
กับ อีกแล้วพูดถึงประเทศนี้นึกถึงนักเตะคนไหน
อ่า
ตลอดกาลเลยนะ
ตลอดกาลเลยเหรอ
ตลอดกาลเลยนะให้ไวนะพร้อมนะ
โอเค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 ครับผม
เนปาล เร็ว
เมสซี่
เร็วฮะ ภูฏาน
เอ็มบัปเป้
เออโอเคกวม
ปอสโค
ลวันดา
ฟาอาฟาเบกัส
โซมาเลีย
ฟานิตลอย
โอ้โหเก่งไปเลยโอ้เก่งแล้วเกิน
นี่ไง เก่งไหมเก่งไหมก็คุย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 ดูแต่ละประเทศดิเราอะ
เอ้ยหยอกกันเมื่อกี้
อาหยอก
อังกฤษ
พอสโค
อิตาลี
บักโจ
ฝรั่งเศส
ซีดาน
บราซิล
โรนัลโด
อาร์เจนตินา
เมสซี่
โปรตุเกส
โรนัลโด
สเปน
ชาบี้
เกาหลีใต้
ปาร์คจีซอง
ญี่ปุ่น
นานากามุระ
ฮอลแลนด์
ฟานเพอร์ซี่
และทีมชาติไทย
รีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนี่ผมนึกถึงรีซอร์นะเนี่ยเขาจะได้ยินไหมเนี่ย
ว่าเขาไม่ได้ยินตอนนี้เจ้าหูอื้อไปแล้วแล้วขอบคุณด้วยครับ
ชาติสับหลอก
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณเจครับขอบคุณครับ
และตอนนี้คุณอยู่กับรายการควิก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 กับเกมเองขอบสนาม
เอ้ย สวัสดีครับเจ๊ดำครับ
สวัสดีไหว้หมาแต่คุณพร้อมหรือเปล่า
ครับพร้อมฮะ
พูดถึง
ไปไปไปอะไร
ไม่ฉันเป็นชาวบ้านหนึ่ง
มันเย็นแล้ว
อ๋อชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านก่อนไม่ได้ไม่ได้
ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านหนึ่ง
ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
ไปทำวัดสิ
ไม่ใช่
ทำแล้วอะไรอ่ะ
ไม่ต้องฉันเย็นเฮ้
เออ
อังกฤษ
อังกฤษแฮร์รี่เคน
อิตาลี
อิตาลีเป็นเอ่อแวรติ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเป็นเบนเซม่า
บราซิล
บราซิลเป็นเนย์มาร์
อาร์เจนตินา
อ้อแน่นอนเลโอเนลเมสซี่
โซมาเลีย
โซมาเลียถามคนนั้นเถอะเออ
โปรตุเกส
โปรตุเกสก็ต้องเป็นเดียโกโชตา
เฮ้ยคุณลืมใครบางคนไปเปล่า
ไม่รู้สิ
สเปน
เชพาน
สเปนสเปน
อ๋อสเปนเหรอเฟร์นันโดตอเรส
เกาหลีใต้
เกาหลีใต้ก็ต้องเป็นปาร์คจีซอง
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเนี่ยแน่นอนคารุมิโตมะ
อ๋อคุณรักเขา
โอ้โหแคท ครับ
ลูกชายคุณนี่หัวหมุนเลยนะ
โอ้โหไม่ดีกว่าอย่าเรียกว่าหมุน
ลูกลูกเทรนลูกเทรน
ลูกเทนนี่ไม่เลย
อินเดีย
อินเดีย คนเดียวที่นั้นเท่านั้นแหละ
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ต้องฟันได้
ไทย
ไทยเนี่ยต้องรีซอร์ธีรเทพ
ตอนนี้เราอยู่กับ อาจจะต้องแนะนำตัว
อ๋อ อ๋อต้องพูดเองโอเค
เออก็กูชี้อย่างนี้ไงเออ
ชื่อเบียร์
อยู่วง
อ่าชื่อเบียร์ครับ
ให้ในฉายาในวงการอ่ะ
เอาเบียร์ก่อนตอนนี้คนเรียกแต่ป๋าตึ๊บแล้วไม่มีใครรู้จักชื่อจริงแล้วไอ้เหี้ย
เอาเหรอเอาเบียร์บับแก๊ก
เบียร์บับแก๊ก ฉายาที่คนรู้จักเอ
เอเค เอ
เค เอ ป๋าตึ๊บ
อ่าโอเคคุณพร้อมกับเกมของเราไหมรายการคือ
เกม อ่าอันนี้เราคิดชื่อเองเลย
คิดเอง
ไม่ปรึกษาใครเลย
ไม่ปรึกษาปรึกษาแล้วเขาห้าม ลวันด้า เร็วเร็วเร็วช้าแล้วเนปาล เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ศรีลังกา เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วกวมโอ
เอาเอาออ้กจากเอาออกจากทวีปนั้นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เหรอ
เอาเอาแบบไม่รู้จักหน่อยดิ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ศรีลังศรีลังกานี่ยังนึกชื่อใครไม่ออกเลยว่าแต่นักบอลนะ
อ๋อชื่อคนยังนึกไม่ออกเลย อังกฤษ
เบคแฮม
อิตาลี
คานาวาโล
ฝรั่งเศส
เทเซเก้
บราซิล
โรนัลโด
อาร์เจนตินา
เมสซี่
โปรตุเกส
โรนัลโด
สเปน
ลาอูล
เกาหลีใต้
อ่าเอาปากีซอง
และทีมชาติไทย
รีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนี่
เออขอบคุณด้วยเบียร์บักก้าเคเคปั๊บตึ๊บขอบคุณจ้า